ชิดแชทแชทให้มันชิด
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวชิดแชทนะครับ ผมฤทธิ์เดอะสตาร์ครับ ปีใหม่นี้นะครับขออวยพรให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังหวังทุกอย่างเลยนะครับ มีแต่ความประสบความสำเร็จ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ ส่วนสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเอาทิ้งไปกับปีเก่าเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยปีหน้านี้นะครับขอให้ได้ยิ้มกว้างๆกันทั้งปีเลยนะครับ สุขสันต์วันปีใหม่ครับ
สวัสดีครับชาวชิดแชทนะครับโหพูดถ้าพูดเร็วๆไม่พูดยากเหมือนกันนะชาวชิดแชท ชาวชิดแชทนะครับมีความสุขมากๆนะครับผมในปีใหม่นี้นะครับ Happy New Year นะครับขอให้อะไรที่อยากได้นะครับขอให้ได้อย่างสมปรารถนานะครับผมขอให้ปีนี้เป็นปีที่โชคดีนะครับใครที่เกิดปีมะเส็งปีนี้นะครับปีทองของคุณนะครับ นะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับในปีนี้นะครับผมอะไรที่ที่มันไม่ดีก็ไม่เป็นไรลืมมันไปซะเริ่มต้นใหม่นะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ สองพันสิบสอง ปีนี้นะครับผมขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็แน่นอนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับสวัสดีครับชาวชิดแชท Happy New Year
สวัสดีปีดีดี สวัสดีปี
ดีดีดี
ใหม่ สวัสดีเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย เดี๋ยว
ตัวพี่ชอบกินตับหวาน
ตัวนั้นนั้นชอบทานตำไทยสวัสดีครับสวัสดีพี่โตโต้คร
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่นะฮะสัวัสดีอาร์ตด้วย
บ โอ้นี่เมื่อกี้เห็นแล้วน้องฤทธิ์เดอะสตาร์นะครับแล้วก็
ครับ ชิน
ชินชินวุฒินะครับมาต้อนรับคุณผู้ชมนะครับด้วยเทปปีใหม่กันเลยมาสวัสดีปีใหม่กัน
นะฮะ ครับผม
นะครับปีนี้ชิดแชทเราก็มาสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมด้วย
แขกรับเชิญวันนี้เราก็จะเป็นปีใหม่นั่นเองนะครับเข้ามาพูดคุยกัน
ว้าวมาจริงเป้า
ฉีกไปอีกมุมหนึ่ง นะฮะ
<laughs> แล้วก็ไม่ได้เกี๊ยมกันด้วย
ครับ
เล่นกันทั้งงงเลย
ก็วันนี้ก็เป็นเทปพิเศษ
ครับ
นะฮะเราก็จะรวบรวมนะครับตลอดทั้งสิบปีที่เราทำชิดแชทกันมา
ปีเดียวเพิ่งปีเดียว
ครับผม
นี่ทั้งความฮาความสนุกทุกสิ่งทุกอย่างรวบรวมไว้ในเทปนี้ถือว่าพิเศษมากๆใช
อืม อืม ใช่นะฮะในแต่ละช่วงต่างๆช่วงที่เราสัมภาษณ์พูด่คุยครับรวมทั้ง
ครับ
คุณผู้ชมนะฮะที่เข้ามา เขาเรียก
request ไว้
เออเข้ามาถาม
อ่า
กันสดๆเนี่ยเราก็จะเจาะคนที่เป็นไฮไลท์ไฮไลท์นะฮะเอามาให้ชมกันรวบรวมกันว่างั้นเถอะ
ใช่ วันนี้ได้ชมมาแน่นอนนะฮะช่วงแรกของเราเลยครับแชทชวนแชร์ครับ
ครับ
เทปแรกพี่โต้
ครับ
ถือว่าลูกชิ้นเยอะมาก
ทำไมฮะ
พิเศษพิเศษ
โอ้ ใส่ไข่สองฟอง
นั่น
อืม
คุณรู้ไหมว่าพี่ชมพู่อารยา
เคยมารายการเราฮะ
เคยมารายการชิดแชท
เคยเอา เอ่อบั้นท้ายน่ารักน่ารักเขามาวางตรงนี้
นั่งตรงนี้
ตรงจุดที่เราอยู่กันตรงนี้
เออ โอ้โห แต่ก่อนหน้านี้เป็น jet setter มานั่งนะฮะ
ฮ่า
เห็นป่ะเขาไม่ได้มานั่งขนาดนี้แต่คือเขามาในรายการเรา
โอ้โหเรียกว่าให้เกียรติมากๆเลยนะ
ซึ่งตอนนั้น รายการดอกทองสีส้มอ่ะ
ดอกส้มสีทองละครครับ
อ๋อ อ๋อดอกส้มสีทองกำลังมามากๆแต่ไม่ได้เป็นผมสัมภาษณ์
ครับ อืม อ๋อเป็นใครฮะ
เจ๊แหม่ม เพราะว่าเจ๊แหม่มเนี่ยดีเจเจ๊แหม่มจากกรีนเวฟ
อ๋อ นะครับผม
สนิทกับพี่ชมพู่อารยามากๆ
ก็เลยจัดเขามาสร้างสีสันให้ชิดแชทเรา
อ่าเป็น เทปพิเศษกันเลย
กับผม
นะครับ แรงที่สุดเลยนะฮะกับเจ๊แหม่มของเราเนี่ยแหละ
เห็นก็บอกว่า เทปนั้นนี่ยอดวิวถล่มทลายเลยเดียวเพราะเราไปแปะต่อใน YouTube ด้วย
ใช่แล้วนะครับเทปนี้เดี๋ยวได้ดูกันแน่นอน
อืม กับผมนะฮะแล้วก็แถมด้วยอีกหนึ่งคลิปเลยทีเดียวนะครับในช่วงแชทชวนแชร์นี้นะฮะเป็นหนุ่มชินชินวุฒิเมื่อสักครู่เนี่ยแหละครับ
อืม ครับ
นะฮะก็ด้วยความที่ผมกับเขาเนี่ยค่อนข้างจะ
สนิทกันเคยไปทริปด้วยกัน
สนิท สนิทกันแค่ช่วงนั้น
เออ
เออกลับมาก็ไม่สนิทกันละเออนะฮะก็ได้เมาส์เผากันเละเลยทีเดียวคือตอนเดินทางไปอเมริกาเนี่ยนะครับผมจะไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศไกลขนาดนี้
เออ อืม
ก็ถ้าพูดเป็นภาษาพี่โนอุดมก็คือซอกกลาวตลอดทั้งทริป
ซอกกลาว
คือบ้านนอกตลอดต้องตามตลอดว่าเฮ้ยชินยังไงพาเข้าเออ
อ๋อ พาพี่ไปหน่อยตรงนี้พี่ไม่รู้จักเลย
เออพาเข้าเกตไม่รู้เลยคุยกับฝรั่งก็ไม่เป็น
เออ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูถูกเราทั้งทริป
แต่เขาบอกว่ามีแอบเผาพี่โตโต้เรื่องขี้ๆเลย
อืม จริงๆก็ไม่
แต่เท่าที่เท่าที่ผมรู้เนี่ย
ไม่ใช่ขี้
คุณผู้ชมลองดูเองว่ามันคือมันคืออะไรนะ
ปัสสาวะปัสสาวะ
ไม่ใช่ปัสสาวะด้วย สองเทปนี้ไปชมกันเลยครับ
yeah
คิดถูกแล้วแหละที่เล่น
ก็ใช่อะสิดูสิเกือบพลาด
โอ้ถ้าตอนนั้นไม่เล่นนะเสียดายแย่เลยเสียดายมาก
เสียดายใช่
โอ้แล้วแล้วมันรู้ตอนไหนถามเอ่อเรื่องของละครว่ามันมีกระแส คือละครวันแรกเนี่ยเราเป็นนักแสดงเราก็ต้องรอรอดูอยู่แล้วว่าเออภาพมันจะออกมาเป็นยังไง
ค่ะ
แต่ว่ากระแสของสังคมที่เราเริ่มรู้สึกด้วยตัวเองว่าวิทำไมคนพูดถึงฉันเยอะจังเลยพูดถึงเรยาเยอะมากอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็จริงๆคือวันแรกที่ละครออกอากาศก็รู้สึกแล้วแหละว่าเอ่อ
อืม
คนดูเยอะอะไรเงี้ยค่ะเราก็ได้
อืม
feedback ทุกๆทางคนใกล้ตัวเพื่อนๆที่แบบไม่ได้ติดต่อกันมานานอะไรเงี้ยค่ะก็ติดต่อมาอะไรเงี้ยค่ะก็ก็เริ่มรู้สึกว่าเออมัน
อืม
เออมันถ้าถ้าจะไปได้รอดนะละครเราน่าจะรุ่งนะอะไรเงี้ยสัปดาห์ที่สองกระแสมันก็เหมือนยิ่งแรงขึ้นนะเพราะเหมือนปากต่อปากสัปดาห์ที่สามเริ่มแรงขึ้นหลังจากนั้นเริ่มมีกระแสอย่างอื่นและเรื่องกระแสในในสัง
อืมอืม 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 คือมันไม่ได้เป็นกระแสความชอบของคนดูละครอย่างเดียว
เออมันเริ่มเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เออเออ
ก็เรียกว่ามันก็มาถึงจุดที่แบบ จากแบบเออละครดังดีเนอะก็กลายเป็นแบบโอ๊ยขนาด
หน่อย
มันก็ไม่ถึงกับนอยแต่มันก็แบบว่า เออขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ไม่ได้นึกแหมใครจะไปคิดว่าเล่นละครแล้วแบบว่ามันนะ
อืมอืม เราเรารู้สึกว่าที่ผ่านมาชีวิตการเล่นละครของชมไม่เคยเจอกระแสแรงๆแบบนี้เนาะมีไหม
ก็อย่างเรื่องสุดท้ายที่เล่นไว้ที่ช่องเจ็ดก็ก็ก็มี feedback ก็ก็ก็ feedback ก็ดีอะค่ะก
อืมอืม็
ก็เอะอะประมาณนึงตอนนั้นเราก็ว่าก็ก็เยอะแล้วแต่ว่าพอมาเรื่องนี้ก็แบบโอ้โหมันแบบมันอีกเรื่องหนึ่งเลยอะมันคือมันทุก
อืมอืม อืม เออ
หย่อมย่าทุกสังคมตั้งแต่แบบในตลาดจน ใน
สังคมชั้นสูงเออบลาบลา
ผู้ใหญ่ของบ้านเมืองก็ต้องมาดูอะไรอย่างเงี้ย
กระทรวงนั้นกระทรวงนี้มากันหมดเลยนะฮะเออแล้ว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 ตกใจไหมกับสิ่งที่เขาวิพากษ์วิจารณ์เราณตอนนั้นเอ๊ะฉันควรจะต้องทำยังไงบ้างหรือฉันจะรอดูกระแสไปเรื่อยๆก่อนหรืออะไรแบบเนี้ย
เออ ค่ะ อืม ก็ไม่ได้คิดว่ามัน ก็ไม่ได้คิดว่าเราต้องทำยังไงเพราะงานเราจบไปแล้วไงคะเราก็มีหน้าที่แสดงก็แสดงไป
อืม อืมอืมอืม
ค่ะก็ ก็ใครจะทำอะไรก็ก็เรื่องของเขามันก็เป็นเป็นหน้าที่ของแต่ละคนไปอะไรเงี้ยแต่ก็
อืมอืม
ก็ก็ค่อนข้าง แปลกใจว่ามันอ่ะโอ้โหมันจะอะไรกันขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืม อืมนะครับก็กลายเป็นกระแสจริงๆแล้วก็
ค่ะ อืม
ดังจริงๆจนถึงทุกวันนี้คนก็ยังพูดกันไม่เลิกเลยนะฮะสำหรับเรยาจนกระทั่งกลายมาประเด็นประเด็นในวันนี้ซึ่งเราก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะตอนจบของเรยาในมุมมองของของคนดูเนี่ยเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาก่อนที่เราจะอ่านคำถามเนี่ยนะ
ได้
มีคิดว่าตอนจบในใจไหมเล่นเองแล้วเคยรู้สึกว่าบทของเรยาจบแบบเนี้ยสะใจชมไหม
อืม ก็ สำหรับชมคือชมอ่านแล้วชมก็เล่นมาตลอดแล้วชมมีความรู้สึกสอดคล้องกับในเรื่องอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ไม่รู้นะคือชมชมเชื่อหมดใจเลยกับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นใน
อืม
ในละครเรื่องเนี้ยเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งจุดจบของมันชมก็ไม่ได้รู้สึกตะขิดตะขวงใจอะไรนะคะ
อืมอืม
ก็รู้สึกว่ามันก็มันก็ต้องเป็นไปตามนี้แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะแบบอุ้ยเลยาร้ายมากควรจะแบบโดดตึกตายเป็นบ้าหรือไม่ก็ไปบวชชีหรือว่าโดนรถชน
อืมอืม อืม
โคมหรือว่าโดนลุมโทรมแบบอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้น อันนั้น
ซึ่ง
เดี๋ยวฉันชอบมากโดนลุมโทรม
อ๋ออะไรเงี้ย
อ่ะผู้ชายแถวนี้ว้าวโดนลุมโทรมงี้ป่ะ
แต่ว่าคือ คือเลยาเขาก็ไม่ได้ทำอะไรที่ผิดกฎหมายนะอ่ะจริงๆถูกไหมคือไม่ได้ทำไม่ได้ฆ่าคน
อืมอืมอืม เออเออ
คือเขาแค่แย่งผัวชาวบ้าน ซึ่งโอเคมันผิดมันผิดมันผิดศีลธรรมไงมันผิดศีลธรรมแต่ว่ามันไม่ได้
อ่ะ อ่ะเออเออเออ
ผิดกฎหมาย
อืมอืมอืม
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นจะให้แบบติดคุกติดตาราง
ก็ไม่ใช่เออ
มันก็ไม่ใช่อะและในความเป็นจริงเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าคนแบบเนี้ยมันมี มันก็มีในสังคมมีจริง
มีจริงเอออืมอืม
แล้วถามว่าจุดจบของคนพวกนี้คือเขาไปบวชกันหรือเปล่าหรือว่าเขา
อืมอืม
เขา อยู่ๆก็โดนรถชนตายทุกคนไหมอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ใช่ไงคะคือ
อืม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  อืม
เขาก็ต้องไปต่อไปตามไปตามทางคนนั้นวันหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งอาจจะหยุดเลี้ยงดูเขา
ตามเว
เขาก็อาจจะต้องไปหาคนอะไรอย่างเงี้ยคือมันคือมันก็มีครรลองของมัน
อืมอืม
ตัวเลยาเองคือชีวิตเขาก็ต้องเดินหน้าต่อแหละเพียงแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่เขาไม่มีทางได้เลยคือจิตใจเขาไม่มีวันเติมเต็มไง
อืม อืมอืม
คือตราบใดที่เป็นอย่างเงี้ยมันไม่มี มันไม่มีรักแท้อะ
อืมอืม
จิตใจก็ไม่มีทางเติมเต็มคุณอาจจะมีวัตถุอาจจะมีโอ้ยเลิกคนนี้ได้ยี่สิบล้านคนนี้ซื้อคอนโดให้อะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เขาขาดจริงๆในใจก็คือไม่มีทางได้แล้วก็
เออเออ เออเออ
ก็ไม่ไม่มีใครอ่ะอืม
แต่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกนะว่าพอกระแสของละครเรื่องนี้มาเนี่ย คนจะชื่นชมชมมากตรงที่แบบเล่นได้แบบอื้อหือ ถึงแก่นอย่างเงี้ยอ่ะมาอีกสัก
พี่ผู้คิดว่าตัวเองสวยดูดีสู้ดีเจเจ๊แหม่มได้ไหม
คำถาม ขอบคุณมากที่ช่วยฉันถามเพราะฉันก็ไม่กล้าอ่านคำถามข้อนี้ว่ะ
จาก จากน้องว่าปางเอางี้คิดว่าสวยคนละแบบดีกว่า
เออ
เพราะว่าเราก็คนละ target กันเราก็ไม่ไม่แย่งกัน
โอเคแต่เราสวยคนละแบบนะฮะ
สวยคนละแบบค่ะ
อ่ะคำถามนี้เราเดี๋ยวไปเบรกนะ
อยากให้ดีเจเจ๊แหม่มลองปะทะคารมกับชมพู่ดูจาก พี เจ สองสามสอง พี จีสองสามสอง
ให้ให้ฉันเล่นเป็นเป็นเป็นเด่นเงี้ยเหรอ เอาวะ
คุณเป็นเด่นจันเหรอ
เออเดี๋ยวฉันขำว่ะ ฉันเล่น
ขำอะไรกันมัน
ฉันเล่นเป็นแหม่มไหม
อ๋อเป็นนายแมม
อาจจะเอาเป็นนายแหม่มได้นะ
นายแมมโอเค
อืมนายแหม่มนะเออเออ
ค่ะไม่เอาจะเป็นเลยาเดี๋ยวฉันอยากเป็นนายแมม
ฉันเป็นระยะ ตายแล้วไม่เอาอ่ะฉันอายอ่ะคือเล่นไม่ได้เดี๋ยวขำ เออน่าลองเล่นเหมือนกันเนาะ
น่าลองเล่นอ่ะเป็นเป็นเลยาสิ
เออน่าลองเล่นเออฉันเป็นระยะ
เรยาเธอต้องไปช่วยแม่เธอล้างจานนะ
เห็นปะฉันก็เล่นไม่ได้แล้วแล้วแบบเธอเธอก็ต้องแบบเวียงเวียงวินวินใส่ฉันสิเธอมาทำสวยใส่ฉันฉันก็ไม่เชื่อ
อะไรก็เล่น เรยา เธอจะต้อง sorry จริงๆไม่อย่างนั้นเธอจะต้อง
ยังไงคะนายแหม่ม
sorry มากๆ อะไร
ไม่เอาอ่ะไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นอ่ะไม่เอาฉันอยาก
นั่งเล่นหักหน้ากันเว้ยหักหน้ากันนี้
สนุก
เออนะ
เอาคุยเลยอยากคุยอะไรคุยดิเล่าไปดิมีอะไร
เออ
ไม่ไม่แหมแซวเล่นนะ
เอาเล่าไปเลย
เอองอนงอนมีงอนงอนงอน
ทำเป็นโกรธทำเป็นขึ้นโอ
อ่ะพูดถึงเพลงนี้
ที่ที่ที่เข้าห้องน้ำไม่กดชักโครกไม่ว่าอะไรเลยพี่โต
กด ผมกดทุกครั้งผมไม่ใช่คนสกปรก
อันนี้หมายถึงว่าทำทำหนักหรือทำเบา
โอ้ผมไม่รู้ผม
ไม่ใช่อ่าเราเราฟังว่า
ผมไม่รู้ว่ามันจะหนักหรือมันจะเบาดีอะพี่บางคนเขาอาจจะเรียกว่าหนักบางคนอาจจะเรียกว่าเบาผมไม่รู้พี่โตว่ามันหนักหรือมันเบา
ก็ แล้วแต่ มันก็กลางๆหนักๆเบาๆ
กลางอะ
มันเป็นมวลเบาแหละ
เป็นมวลเบามวลเบาที่ไปหนักช่วงท้าย
มวลเบา เออ
คือผมเข้าไปเคยไปทริปกับชีน
อ่าที่ไหนฮะที่ไหน
ของฮอตเวฟไปอเมริกา
อ่า ครับ
อะไรเงี้ยแล้วผมก็เข้าห้องพักผมก็เข้าห้องน้ำ
เออ อ่า
เพราะมันมาหลายวันแล้วไงมันก็ไม่ได้แบบว่า ระบายเลยอะนะครับคือปวดท้อง
อ่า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  เออเออก็เลยเข้าห้องน้ำ
ปวดท้องหนักก็เข้าไป ถ่ายท้องใหญ่เลยถ่ายท้องถ่ายท้อง
เสร็จปุ๊บ
เสร็จยังไม่เสร็จดีไอ้นี่มันเร่งอยู่หน้าประตูเฮ้ยพี่โต้ผมเข้าบ้างดิผมปวดขี้ไม่ไหวแล้ว
อ่า เออเออเออ
โอ้จะมาปวดอะไรตอนนี้โรงแรมห้องน้ำเยอะแยะไปเข้าที่อื่นดิ
เออ
ไอ้ผมยังไม่สุดเลย
เออ
ไอ้เงี้ยมันก็เร่งแบบทุบแบบจะพังประตูอ่ะโอ้ยไอ้
ฮะ
แล้วออกมาเลยเอ้าเข้าดิ แล้วผมก็ไม่ได้กดไงแค้นเขา
อ่าอ่าอ่า
เออเขาเข้าไปเขาก็โวยวายโหพี่แม่งไม่กดวะสกปรกว่ะเป็นดวงเลย
อืม ชินก็เข้าไปเห็นมวลน้ำมวลนั้น
เออ
ที่ไหลหลั่งไหลมาจากภาคเหนือ
ไปตั้งเจ็ดแปดวันอะอาร์ตเอ้ย อาร์ตทนไหวเหรอ ไม่เจออะไรเลยอะป่ากับนิโกป่านิโก ต้องพาไปดูทะเลทรายพาไปดูนิโกอะไรเงี้ย
อ๋ออย่าอย่าขยายมากเดี๋ยวคุณผู้ชมเข้าใจว่าเป็นมวลน้ำไหน
เออ ใช่พอกลับห้องไอ้นี่เขาเปิดคอมให้ดูไง
เออเออ
มาดิ มาเลยขึ้นเลย
เฮ้ย
มีเยาวชนอยู่
เฮ้ยมีน้องไอซินพอได้บ้าง
มีน้องมีน้องชิน ดู
พี่ผมไม่ได้พูดเลยผมขำแล้วพี่
น้องเข้ามา ก็เล่าให้มันจบไป
น้ำตาไหล
ตาไหลแล้วอะ
ขอกระดาษที่ช่วยชิน
ก็เล่าให้มันจบไป
เออนี่ชัดเจนกันเลยนะครับก็ได้ได้สนุกสนานกันไปนี่คือสองเทปแรกนี่แค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะ
โอ้โหวันนี้มีเพียบ
เออ
โอ้โหปีใหม่อย่างงี้มาฝากกันตึมอยู่แล้ว
ครับ ฮาต่อไปกันเลย
ครับ
นะครับเป็นฮาของว่านธนกฤษครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
คือเป็นหนุ่มว่านเนี่ยเขาเป็นคนอารมณ์ดีอยู่แล้ว
อืม
แล้ววันนั้นเรามีประเด็นคือว่าเคยเจอคำพูดหอมหวานแบบไหนที่ทำให้ใจสั่นบ้างไหม ถามในว่านงี้ไง
อ๋อ แล้วคำตอบเขาในวันนั้นใช่ไหม
เดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องดูนะครับ
น่า ส่วนอีกหนึ่งอันครับเขาก็มีกระแสนะฮะทางช่อง Play Channel นั่นเองโหตอนนี้ดังต่อเนื่องจุดไม่อยู่แล้วครับ
ใครอะ อืม
นะฮะนั่นคือคุณมาดามมด
อ๋อมาดามมดมาแล้ว
มาดามมดท็อปแท็บภาษาพลาซ่านั่นเองครับนะฮะเขาก็ควงคู่กันมาครับนะฮะแล้วก็เป็นคนที่เขา
เออ ครับ
acting เขาแต่ละอันเนี่ยฮามากเลย
ใช้แบบปากเปิดอะ
เออ
อย่างเงี้ย
คือคือเราดูแล้วเราก็
รำคาญอะนะ
ไม่ได้ไม่ได้รำคาญ คือดูแล้วมันก็ตลกอ่ะแต่ว่ามันก็ปนแบบสะอิดสะเอียนสมเพชด้วยอ่ะคือแบบเขาน่ากลัว
เออเออ เออเออเออ เผื่อคุณผู้ชมที่พลาดไม่ได้ดู
เออแต่ฮาฮา
หาแน่นอนสองเทปนี้ไปชมกันต่อเลยครับให้คุณว่าลองแชร์ประสบการณ์ดีกว่า
นะฮะ
ครับ
ว่าเคยเจอคำพูดหอมๆหวานๆที่แบบทำให้คุณว่านเนี่ยใจสั่นบ้างไหม
เคยครับ
อาทิเช่น
มีผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
น่ารักมาก
เราออกไปคุยข้างนอกไหมแอร์เย็น
ไม่อันนี้คุยข้างในเดี๋ยวจะอบอุ่นขึ้น
โอเคโอเค
ผู้หญิงคนนี้ฮะผมชอบผู้หญิงขาวๆนะครับแล้วก็ผมยาวประบ่าสูงประมาณร้อยห้าสิบห้า
อืม
มาร้องเพลงให้ผมคุณมารุต
จริงเหรอใครอ่ะ
บอกไม่ได้
โอเคโอเคผ่านไป
มาร้องเพลงให้ผมผมแบบใจใจอ่อนใจละลายตรงนั้นเลย
อ่า
เขาเอาเพลงของพี่เบิร์ดธงชัยมาเปลี่ยนเนื้อ
ครับ
แล้วร้องให้ผมอ่ะ
เพลงถ่านไฟเก่าใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ หมอกหรือควัน
โอ้โห
ใช่
จริงเหรอ
ใช่ฮะเขาร้องว่าเออ หนวดจางๆและเครา คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่าเธอมีหนวดหรือเครา ว่าเขามีสองอย่าง
ครับ
ครับ
ผมอยากแบดหน้าผู้หญิงคนนี้มากเลย <laughs> เออแต่คือบางทีเขาแต่งเพลงมามันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเขาเขาอยากจะมอบให้กับเราใช่ไหม
ใช่เขาใส่ใจเรา
หนวดหรือเคราเนี่ยซึ่งก็อยู่ในบนแผ่นหน้าของคุณว่านด้วยมันก็มีด้วยเขาคือเขาใส่ใจไง
พวกคนหรือพื้นห้องน้ำครับเดี๋ยวก่อนนะครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวดูคำถามจากทางบ้านบ้านที่คุณผู้ชมส่งมานะครับจากคุณหมูอ้วน
ครับผม ใช่เลยครับ ครับผม
บอกว่าสิ่งที่อยากแชร์ในช่วงหอมปากหอมคอก็คือ อยากจะถามแฟนว่าเย็นนี้จะทานข้าวกับอะไร
อืม
เดี๋ยวจะ ทำให้ทาน
ครับ
แฟนตอบว่าก็ทานข้าวกับที่รักไงอีอี วันนี้ยิ้มแย้มอีกครั้ง
อันนี้ตัวอย่างที่ดี
ครับ
ผมเคยฟังนะฮะใน Club Friday เขาโทรมาปรึกษา
ผมรู้สึกว่าไม่มีประโยชน์เลยนะ
นั่นน่ะสิฮะเอาขึ้นมาทำไมนะอ้วน แต่ผมจะแชร์ตรงนี้ว่า
ว่า
ผมฟังวันนั้นพี่ชอกับพี่อ้อยได้จัดรายการด้วยกัน แล้วก็โทรมาปรึกษาแบบนี้เหมือนกันจริงๆอันนี้อันนี้ประสบการณ์ที่จะแชร์กันเขาถามแบบนี้เลยฮะว่า เย็นนี้เธอจะทานข้าวกับอะไรจ๊ะแฟนเพิ่งกลับมาเหนื่อยๆถอดเนคไทก็กินกับช้อนส้อมไงอีโง่
โคตรโรแมนติกอ่ะ
ครับ
เฮ้อ
พี่ชอตัดสายแทบไม่ทันเลยครับ
จริง ลำบากใจไหมฮะที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับคุณมาดาม
ผมต้องบอกว่าชินครับพี่อาร์ต
อืม
เพราะว่าเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานาน
ครับ
ครับผมตั้งแต่ช่องเปิดจนตอนนี้ช่องจะปิดแล้วครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวสิ
เปิดเปิด
เอายังครับ
ไป
ยังครับผม
เออ
เดี๋ยวมี
มี
แต่ความจริง
มี acting แถมตลอด
พี่อาร์ตพี่โต้ครับวันนี้เนี่ยความจริงพี่มดจะเปิดเผยว่าตัวจริงพี่มดเป็นคนขี้อายครับผม
อ๋อ ก็คือเวลาเข้าห้องน้ำไปขี้ก็ต้องปิดประตูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใครไม่ปิดบ้างครับพี่
ที่ปิดนี่คือกินนะ หาอะไรกินตรงนั้น
อ๋อ ปิดไว้ไม่ให้คนเห็นว่าเราเรากินอยู่ใช่ไหมครับ อันนี้หน้าหรือกระดาษทรายครับเนี่ย
โอ้ยคุณจะบ้าเหรอพูดอย่างนั้นไม่ได้
อ๋อ
ออกไปข้างนอกเนี่ยมีแต่คนทักมีแต่คนหาแบบว่าเนี่ยอุ้ยคุณมาดามมาดามมดเนี่ยแต่งตัวเหมือนเจ้าสาว
โอ้
หน้าอย่างกับเจ้าที่เลยนะ
เฮ้ยแต่ผมเคยเคยเห็นเขาไปเดิน
ไม่น่ามารายการ
เฮ้ยเดี๋ยวสิเดี๋ยวมาเขาโกรธแล้วคุณมาดามมดตอนนี้ดังมากจริงๆครับคุณผู้ชมครับนะฮะล่าสุดเห็นมีคนทวิตเตอร์บอกว่าเจอมาดามมดในห้างโอ้โหคนกรี๊ดกันลั่นห้างเลยเดียว
นี่มาดามมด
ใช่นะฮะเพราะว่ามาดามมดเนี่ยไปล้มทับเครื่องแก้วนะครับแตกทั้งแผงเลยต้องจ่ายเป็นแสนนะคนกรี๊ดโอ้ยเสียตังค์แล้ว
ตอนนี้ก็ทำงานเลี้ยงอะไรเขาเรียกว่าอะไรพี่จ่ายหนี้ที่ที่แก้วแตกอยู่ วันนั้นพี่โตโต้ผมผมผมเดินกับพี่มดครับ
ครับ
เดินไปเดินห้างอะไรเงี้ยฮะ
เออกลัวกลัวคนเมาส์ไหมว่าแบบ
โอ้ยไม่กลัวเลย
สาวอะไร
มีคนเดินเข้ามาขอครับผม
ขอ
ขออะไรรู้ไหมฮะ
ขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ขอให้อยู่อยู่ตรงนั้นแหละครับผม
อย่าเข้าอย่าเข้าไปในห้างอีกเลย
ชีวิตชีวิตมีอะไรดีบ้างไหมเนี่ย
ชีวิตจริงเขาเนี่ยเขาจะค่อนข้างพูดพูดน้อยกว่าในรายการนิดนึงใช่ไหมครับพี่มด
ทำไมเห็นบอกเออเห็นบอกเฮียขี้อายคือ
จริง
นี่คือเรื่องจริงปะ
ถามพี่มดเลย
พูดไปไม่มีใครเชื่อหรอกแต่ว่าจริงๆเป็นคนแบบขี้อายมากเลยอ่ะ
ครับ
เป็นเป็นคนแบบไม่ไม่ค่อยกล้าแสดงออก
อย่าใกล้ไมค์มากนะไมค์เราเลอะ
อ่าเออเอาโทษโทษโทษ
ห่างๆแค่ได้แล้วพอแล้วพอแล้วครับ
ขี้คือไม่ไม่รู้อะไรนะ
เดี๋ยวสิ
ทำไมเหม็นมาก
ไม่เหม็นได้เลยได้เหม็นจ่อไว้จ่อไว้
เอาจริงเหรอ
เหม็นพงจมูกคุณเองเปล่า
เออเออเออไม่น่าเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
แต่ว่ากินข้าวยัง
เอาจริงเหรอ
ครับ
ไม่กินเป็นคนกินทูบค่ะไม่ได้กินข้าว
อ๋อก็คือจะต้องกินระหว่างที่ยังไม่หมดด้วยใช่ไหม
ใช่
อ๋อคือถ้าเกิดอยากทานข้าวคุณมาดามมดเนี่ยจุดธูปแล้วก็เคาะเรียกได้เลย
ไม่จุดไม่จุดต้องกินธูปค่ะไม่ไม่ไม่ได้ต้องจุดธูปกินกินตัวธูปที่ว่าจุดอยู่
กินตัวธูป กินตัวทูบแล้วคือถ้าเอ่อบรรดาแฟนคลับเนี่ยอยากเจอคุณมาดามมดเนี่ยนะฮะไม่ต้องไปตามหาที่ไหนใช้จุดพลุเอาพอจุดพลุปุ๊บคุณมาดามมดไปหาเลยเออ
โป้งตุ้ม
เลิกก่อนได้ไหมเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว เออนี่เทปนี้ถึงขั้นมาดามมดอยากจะหนีกลับบ้านกันเลยนะ
เออ ผมบอกมีงอนจริงเลย
งอนแต่ก็คุยกันแล้วเคลียร์กันแล้วไม่มีปัญหาอะไรคือมันก็เป็นเรื่องราวของการสัมภาษณ์อยู่แล้วแหละ
เออ ไม่เห็นคุยนี่
มารายการเรา
ก็เห็นอาร์ก็กลับไปเลย
มารายการเราก็อย่างนี้
เออ
อย่างเงี้ยใครอยากมาปีหน้า
ก็คือสองมุมนะฮะถ้าไม่สนุกกับเราก็คือโกรธเราไปเลย
ใช่ ถูกต้อง
กับผมนี่เป็น target เรา
แต่คือเราไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีไงเราอยากให้รายการสนุกให้ทุกคนมาดูกันแค่นั้นเองขำๆพี่คนเดียวแล้วกันนะ
ใช่ อืมเราพร้อมที่จะโดนกระทืบตลอดเวลาอยู่แล้ว
<laughs> อ้าวพี่โต้ความสนุกสนานยังไม่จบเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะมีเทปดีๆอีกเยอะเลยอย่าเพิ่งหนีไปไหนอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะจ๊ะชิดแชทรออยู่ครับ
ครับ ครับ อืม ส่วนตอนนี้ไปเบรกสักครู่เดียวครับ